ป๊อปปี้ดอลต้องมาเอาชีวิตรอดบนเกาะลอยฟ้าที่แสนจะอันตราย และมีเพื่อนๆมาอยู่ด้วย มีทั้งฮักกี้ คิสซี่มิสซี่ และมัมมี่ลองเล็ก พวกเขาจะเอาชีวิตรอดไปได้หรือไม่ หรือมอนสเตอร์พวกนั้นจะกลัวพวกเขาแทน ไปชมกันเลยค่ะ กดติดตามและกดกระดิ่งกันหรือยังคะ อย่าลืมกดกันนะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็อยู่กับ ป๊อปปี้ดอลแล้วก็วันนี้ป๊อปปี้ดอลก็อยู่กับคิสซี่มิสซี่แล้วก็ฮัสกี้ด้วยวันนี้ค่ะวันนี้พวกเราจะไม่มาทำร้ายใคร วันนี้พวกเรามาอย่างเป็นมิตรอยู่กันแค่สามคนเท่านั้นเองเราจะมาเอาชีวิตรอดบนเกาะลอยฟ้าแห่งนี้เราลงกันไปเถิดนะ หน้าตาเธอน่ากลัวกว่าฉันเยอะเลยนะเนี่ยไปไปไปเราลงกันเถอะ เราจะมาเอาชีวิตรอดกันเนี่ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร
ตัวอะไรอ่ะป๊อปปี้
เฮ้ย เฮ้ย
จีเอาเราไง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ว้ายโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้าตาไม่น่าไว้วางใจเลยอะ
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยไว้ใจได้
อุ้ยหน้า
เพื่อนเธอ
เรา
คุ้น
เหรอป๊อปปี้
หน้าหน้าหน้าเหมือนมัมมัมมี่มัมมี่ลองเล็ก
ก็มัมมี่
ทำไมหน้าเป็นเงี้ย
ก็มัมมี่ลองเรียกไง
มัมมี่หน้าเปลี่ยนไป
ไหน อันนั้นน่ะโอ้ยเธอเธอไปทำอะไรมา
โอ้ก็
ทำศัลยกรรมหน้ามาหรือไงอุ้ย
อืม
นั่นสิ
น่ากลัว
อ๋อที่เด่นนิดหน่อยนะ
อุบิเหตุเหรอโอ้ยมันมืดแล้วอะแล้วเราจะต้องอยู่ยังไงวะเนี่ยบนโลกใบเนี้ย
ที่เห็นนะ
ฉันว่าโอ๊ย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 
แล้วเรา
โอ้ยเธอระวัง
ระวัง
โอ๊ยเจ็บตูดเลยนะเนี่ยไปงั้นเราก็ขุดต้นไม้ก่อนไหม ไปขุดไม้กันเลย
ได้
โอเค
นะทุกคนอุ้ยฉันได้ยินเสียงอะไรไม่ค่อยดีนะเพื่อน
เพชรออกก่อน ซอมบี้หรือเปล่า
เราน่ากลัวกว่าซอมบี้อีกนะ
เอ๊ะหน้าฉันว่านะ หน้าของมัมมี่เนี่ยนะน่ากลัวกว่าอีกอ๋อข้างล่างน่าจะเป็นเหมืองหรือเปล่า เนี่ย
ใช่
เนี่ยโอ้ยงั้นเราอยู่ข้างบนก่อนดีกว่ารอเช้าก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีอะขุดต้นไม้กันก่อน ขุดไม้แท้เป็นปวกกินต้นไม้กันไปก่อน
อืม
รอกลางวันก่อนไหมอะฉันว่ามันมืดเกินไปอะฉันได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้ซดมาม่าใส่ด้วยนะ
งั้นรอกลางวันก่อน
ไม่ไม่ ไม่ใช่
มีคนซดมาม่าใส่ฉันด้วยอะฉันงงมากเลยนะเนี่ยน่าจะมาม่าอร่อยดีอะไรเงี้ยอ่ะฉันคราฟกล่องให้แล้วเอาเธอก็คราฟแล้วเหรอ
เอาไปแล้วป๊อปปี้
โอ้โห
ฉันว่าฉันต้องทำอาวุธแล้วฉันจะเอาอาวุธไว้ฟาดบับบี้ อืม
อุ้ย
เราขุด
แล้วจะฟาดเราทำไมอ่ะ
ตรงไหนได้
หน้าตาเธอหน้าฟาดเลยอะ
เราก็แค่แบบว่าหน้าตาเปกเฉย
โอ๊ย หน้าตาแปลกเลยยังยอมรับตัวเองเลยอ่ะเธออ่ะโอ้ยหิวเหมือนกันนะเนี่ยไม่บินเด้ออะไรให้กินเลยอ่ะ
ๆโอ้ยโอ้ย
นี่นี่เรามีเชอรี่
ระวังระวัง
เฮ้ยขอหน่อยสิคริสซี่โยนมา ขอบคุณค่ะเอ้ยดีอ่ะ มีเครี่ให้กินละ กินกัน
มันไม่หน่อยจะไม่มีอะไรกิน
อ่า ลอยลอยเลย ถ้าเป็นตุ๊กตานะไม่น่าหิวเลยเป็นตุ๊กตานะหิวได้ไงก็ไม่รู้ ไหนไหนเธออยู่ไหนอ๋ออยู่บนนั้นเหรอขึ้นยังไงอะ
ทางนี้ทาง
เจอกล่องเอออ้าว
อ้าว
ไม่นะเพื่อนตุยแล้วไหนไหนจ๊ะ
โอ้
นี้กล่องดูในกล่อง
แก๊งพันแมน
โอ้ โอ้โหมีโต๊ะครับด้วยมีถังลาวาด้วย เฮ้ย ดี ดี แต่ว่าเมื่อกี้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  โอ้ยเมื่อกี้บัมบี้เห็นรูอะไรก็ไม่รู้อ่ะฉันอยากลงไปดูรูเนี้ยเดี๋ยวลงไปดูกัน เอ๊ะ แล้วก็ฉันก็จะขุดทางเนี้ยเลยอ่ะ อยู่ข้างใต้นี่น่าจะโอเคกว่าไหมอ่ะ ว้ายน้ำมา ขุดกัน
นั่นแหละความโอ้ยเจ็บ <chuckles>
หิวอีกแล้วอุ้ยอุ้ย
หิวเหมือนกัน
พอขุดปุ๊บเจอน้ำด้วย
โอ้ย
อุ้ยมันยังไงอะขุดเจอน้ำ ฉันเจอ ฉันเจอประตูไปดีเอ็นน่ะฉันลงมาดูกัน โอ้โหว้ายว้ายมอน monster เพียบเลยฉันจะตายแล้วฉันจะตายแล้ว
ไอ้เทล โอ้ยโอ้ย
เอ้ย
อดทนอดทนป๊อปปี้ใจเย็น
เอ้ยเออเออเออเจ็บตูดเออเฮ้อฉันตายแล้วเพื่อนเพื่อน
ไม่นะ
ฉัน มาทำอะไรที่นี่
<chuckles>
ฉัน
โอ้ย
มาทำอะไรที่นี่ ฉันไม่น่าเชิญเพื่อนมาเลย
เออ
ได้เลยฉันว่าอันเนี้ยต้องไปนรกได้แน่ๆเลยฉันอยากไปนรกขึ้นมาเลยนะเนี่ยอึ๊บอึ๊บ เอาของเก็บกล่อง เอาของใส่ในกล่องก่อน มีอะไรหรือฮักกี้อุ้ยไหนไหนไหน
โอ้ย
ทางไหนทางไหนทางไหน
ระวังระวัง ทางนี้ทางนี้
ทางไหน
เอา
ทางนี้เหรออ๋อนี่ไง
ลงมาเลยลงมาเลย
โอ้ย
อ๋อนี่ไงกล่อง
นี่นี่นี่กล่องอีกกล่องนึง
อึ๊บ
อืม
โอ้โหฉันไม่กล้าเข้าไปว้าย
อืม
ฉันตัวเล็กไปนิดนึงอ่ะฮักกี้หลบฉันหน่อยดิ ตูดนายบังฉันเลยอ่ะ โอ้โห
<chuckles>
มีไข่ด้วย ได้เดี๋ยวฉันจะจัดการมันเฮ้ยจะเขาจะเอ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วเออมัน
อุ้ย
ตุยแล้ว เพื่อน เพื่อนฉันได้ชุดครบเซตเลยล่ะยี่
โอ้
ใส่เลย
ไปแล้ว สภาพร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่หิว อึ๊บ เฮ้ยดีนะฉันเตี้ย อึ๊บ โอ้ย ว้ายจะตกตายแล้วว่ากัน โอ้ยถังน้ำไม่จำกัดได้แล้ว นี่ อึ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันว่าฉันจะยืนตรงนี้ละกันนี่ ขุด เฮ้ยมันจะเลิศแต่มันช้าเหมือนกันเนาะ อู้ โอ้ยมีเหล็กด้วยอู้มีถ่านด้วยอะ
เลยเอามาจุดไฟเราจะได้
เฮ้ยมีถ่านด้วยอ่ะโอ้ เฮ้ยมีทองด้วย
ดีใจด้วย
เพื่อน เอ้ยเดี๋ยวนะต้องใช้เหล็กขุดมันอ่ะ
มันส่งให้เรา แต่เรายังไม่มีเหล็กเลย
ใช่แล้วล่ะ <chuckles>
งั้นเราต้องหาเหล็กให้เจอก่อนน่ะเฮ้ยดีอ่ะ
ไปก่อน
เฮ้ยโอ้ยนี่ไงเหล็ก
อืม เหล็ก
อึ๊บเอ้ยได้เหล็กแล้วโอ้โหย ดีจังเลยอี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 โอ้ยโอ้ยเอาอีกแล้วเอาไงดีวะต้องขุดทิ้งเลยแหละอันเนี้ย ไม่งั้นนะมันใช้ไม่ได้ เผาเหล็กเผาเหล็กเอ้ยเผาเหล็กแล้ว โอ้ยเสียดายอ่ะทุบทิ้งเหรอ จะดีเหรอ ก็ได้ทุบทิ้งก็ได้ มันมีขุดเข้าแขนเธอเล็กมากเลยนะเนี่ย
อือฮึ
แขนเธอเล็กมากเลยอ่ะเธอขุดมีแรงได้ไงเนี่ยเอ้ยตรงนี้ก็มีนี่นะเดี๋ยวฉันขุดตรงนี้รอนะฮะ
ไหน
เชิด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 ต้องขุดทิ้งแล้วเพราะเหล็กไม่พอ เฮ้ยเสียดาย เฮ้ย เออได้ทานทานมาทานอุ้ยทองมาเยอะเสียดายเยอะเอ้ยเสียดาย เพื่อนฉันเอาไฟมาให้จะได้สว่างสว่าง อ่ะตรงไหนอีกปักไว้ปักไว้อี ปักไว้ปักไว้เพื่อนอึ๊บ อุ้ยนี่ต้องจุดไฟด้วยปะเนี่ย จุดให้ก่อน จุดยังไงก่อนเฮ้ย เฮ้ย จุดไง อึ๊บ จุดได้ไหมเอ้ยจุดไฟแล้ว เพชรเอาเหล็กไปแล้วเหล็กเยอะจังเลย
ก็ยังดีนะที่ได้เหล็กนะ <chuckles>
เดี๋ยวฉันทำหมวกให้นะฉันได้มาเยอะ
โอเค
เอาหมวกหรือเอาดาบก่อนดีเพื่อน
เอาดาบก่อนดี
เอาดาบก่อนก็ได้
ได้เพื่อนเดี๋ยวทำดาบให้นะอุ้ยได้เพชรแล้วอุ้ยอุ้ยฉันได้เพชร
ดีใจด้วย
ฉันได้เพชรแล้ว เพื่อนจ๋า เอาไป เอาไปฮักกี้เอาไป
จะ
ฮักกี้โยนให้นะ โอ้ลงไปข้างล่างแล้วนะโยนลงไปแล้วนะ ดาบเหล็กน่ะ อึ๊บ อึ๊บ มามิมามิมามิ มามิ มามิ
ขอบคุณมาก
ดาบเหล็กมามิ อุ้ยอุ้ยระวังนะ นี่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 โยนให้แล้ว มาจากไหนอ๋อมันอยู่ดีอยู่ดีไงอยู่ดีไงอยู่ดียิงยิงอย่าออกมาเออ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 ตุยไปซะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยทางนี้ทางไหนมีทางไปอีกแล้วเหรอ ที่ไหน
มันต่อจากข้างบน
อ๋อ เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะ โอ้ยแต่งตัวแล้วแต่งตัวแล้ว
อ๋อ
ได้เพชรบ้างไหมยังมามี่
ได้สามก้อนนะ
โอ้ยเลยเลิศเลิศจะเลิศจะเลิศ
อ่ะในกล่องนะในกล่อง
โอเค เดี๋ยวนะบัมบี้ลองเล็กไปไหนอะ
นี่เนี่ยมัมมี่อยู่นี่
มามี่มามี่ <laughs> ตัวแห้งแห้งจัดเลยไม่เห็น
<laughs>
แห้งจัดเลยตัวแห้งจัดเลยผอมเพรียวมากเกินไปมองไม่เห็นเลย เอ้ยเพื่อนเอาหัวไป
ได้แล้ว
เอาหัวไป เฮ้ยฮักกี้ฮักกี้เอาไปฮักกี้
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ยเธอเธอ
อุ้ย
ฉันเผลอเหยียบ <laughs> เบอร์รี่น่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเคโอเคเอาไปเอาไป
เอาไปดิเอานี่ไปก่อนเอานี่ไปก่อนเอานี่ไปก่อน
เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอเคโอเค
เอานี่ไปเอานี่ไปก่อนโอ้ยใจหายแวบเลย ฉันจะขุดให้พวกเธอดูนี่ นี่ นี่
อ่ะ
นี่ นี่โอ้ยได้ทองแล้วนี่ นี่
วนอยู่โน่นละ
เด้เด้เด้โอ้โหลังกาน่ะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันจะจัดให้โป๊ะ <laughs> เปิดแล้ว อย่าเพิ่งไปกันนะ เอารองเท้ากัน อึ๊บ มาเอารองเท้าเตรียมไปนรกกัน เร็วเร็วเอาเร็วแล้วก็ฮักกี้อยู่ไหน ฮักกี้ฮักกี้ฮัลโหลอ๋ออยู่ดีอยู่ดี
อ้อยแบบ
ย้อนให้แล้ว
โอ้
เราเตรียมตัวไปนรกกันเถอะฉันพร้อมมากเลยนะเนี่ย
ไม่เคย
เพื่อนเพื่อนพร้อมไหมพร้อมไหม อุ้ยมีคนตกลงมาตุย
พร้อมแบบหิว
ฉันก็พร้อมพร้อมแล้วอุ้ยลืม
ฉันขอรีเลือดแป๊บนึงได้ไหมเนี่ย
ลืมโล่ลืมโล่ดูดิทำโล่ได้เปล่า ดูกันทำโล่ทำโล่ทำโล่ก่อน
ได้ ได้
โยนโล่ให้แล้วมาอยู่ตรงนี้เลยเก็บกัน มามี่มองหน้าหน่อย
เราจะไป
เฮ้ยน่ากลัว เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยน่ากลัว เฮ้ยน่ารักกิซี่น่ารัก เฮ้ยมามี่น่ากลัว ไปเร็ว
แล้ว โอ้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 
อุ้ยโอเค อยู่ในแบบว่าพื้นที่ที่ยืนได้อยู่ ขุดขุดกันเลยขุดควอตกันเลยขุดควอตกันเลยของโปรดเลยเฮ้ย
ได้อยู่
เฮ้ย
โอจะไปตีมังกรไหมวันนี้
โอ๊
เดี๋ยว
ยเดี๋ยว
ระวังแกนะ
เอาแล้วทำไมมันตีเราอ่ะเราก็ใส่เหล็กไอ้ใส่ทองนะ
โอ้ย
ถ้าจะไปขโมยทองมันหรือเปล่า
เออน่าจะใช่
ก็เลยกด
เจอตรงพื้นแล้วอยู่ๆมันก็มา
อ๋อขุดทองขุดทอง ระวังโอ้ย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 มันตีฉันด้วยโอ้ยช่วยด้วยโอ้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 ยฉันแค่ขุด
ระวังระวัง
ขุดทองเท่านั้นเองอะ อุ้ย
เฮ้ย ทำ
อย่ามาทำร้ายฉันเด็
เขาแสดงว่าตรงนี้มันถิ่นถิ่นมัน
โอ้ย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 อย่าตีฉันดิเจ็บนะเนี่ยโอ้ยอย่าตีฉันโอ้ยโอ้ยอย่าตีฉันโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าตีฉัน
แล้วมันมีดาบไหมเนี่ยเอ๊ยเนี่ย อุ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าตีฉันโอ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย ตายแล้วๆ
ใจแล้วหัวใจหายแวบเลยอันเนี้ยไปหิวด้วยหิวหิวด้วย
ๆ ไม่มีอาหารน่ะ
เฮ้ยเอาคอร์สอย่างเดียวก็ได้วะไม่ขโมยก็ได้เฮ้อ
มี มี
เราเจอโอ้โหโอ้โห
โอ้ย
ระวังนะเพื่อนเอาเบอร์รี่ไปเบอร์รี่เบอร์รี่เบอร์รี่กองอยู่ที่พื้นเพื่อนเอาไม่มีใครเอาสักคนเลยนี่เพื่อน
ต้องใจเย็นนะ
เออ
เพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่
เพื่อนเบอร์รี่เพื่อนเบอร์
ค่อยเอา
ตีดีกว่า
รี่เพื่อนเบอร์รี่
เอามา ๆ ๆ อา ๆ ๆ
เพื่อนเอาแล้ว
โอ้ยเนี่ย
เพื่อนเอาแล้วเพื่อนเพื่อนไม่ยิงแล้วอุ้ยปิดปิดกล้องปิดปิดด้วยปิดปิด
เออ โอ๊ย
ปิดปิดไว้ปิดแล้วให้ปิดปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ไม่ให้มันเออเออมันเกิดยังมันเกิดยังโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ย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 ฉันจะตุยฉันจะตุย
อุ๊ย โอ๊ย ๆ โอ๊ย ๆ ๆจะตาย
ฉันจะตุยแล้วเพื่อนฉันจะตุยฉันหนีก่อนเพื่อนฉันไม่ไหวแล้วโอ้
โอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลย โอเคได้แล้วหนึ่ง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเพื่อนระวังเพื่อนโอ้ยโอ้ยเพื่อนเพื่อนระวังโอ้ยโอ้
โอ้ย โอ้ย
ตอนนี้มีอยู่หนึ่ง
ยอย่าอย่ามาทำร้ายฉัน no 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 ฉันมีสองอันน่ะคิดมันเองไม่ต้องกลัวนะเอ้ยเอ้ย
เห็นไส้ตรงนี้เหลือเกินเนี่ย
ฉันติดไฟได้ไงก่อน
เป็นอะไรนักหนาเนี่ย
เพื่อนเราไปดีเอ็นกันฉันได้มาอีกแล้วเร็วลงทางไหนนะทางไหนนะทางนี้ใช่ไหมโอเคโอเคโอเคกำลังตามไปหลบก่อนนะเพื่อน คือเพื่อนเราต้องรีบแล้วเราต้องรีบฉันอยากกลับแล้วฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วฉันไม่ด่ามาเลยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อน
โอ้โห
เพื่อนพร้อม
ไปนะ
Let's go Let's go Let's go
ไปเตรียมบล็อกมาก่อนได้ไหมเนี่ย
โอ้ยไม่ไหวแล้วกดชิปก่อนโอ้โห ต่อไปต่อไปเพื่อนเพื่อนต่อไป
โอ้
เดี๋ยวฉันทำทางให้ใหม่เพิ่มให้มันแบบดูยิ่งใหญ่นิดนึงเราจะไปปราบมังกือกันเพื่อน อึ๊บอึ๊บ
เพื่อน
อึ๊บ
โอเคไม่ได้เตรียมลงเตรียมน้ำเลยไว้เลยลืม
เพื่อน ทำไมเจ้าพวกนี้มันสูงกว่าตัวเราเลย
เพื่อน จัดการเพื่อน เพื่อนเดี๋ยวฉันเอาบล็อกให้จัดการมังกรมัน เฮ้ยมันจะตายแล้วเพื่อนมันจะมันจะตายแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อน
โอ้
รอมันลงมา
เอามันลงมาระวัง Enderman นะมันจะฆ่าเราถึงเราจะเป็นอู้มันมาแล้ว
โอ้ย
โอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวแม่ที่ตัวดีดิ เอา
เฮ้ยเฮ้ยอีกนิดเดียวอ้าตายก่อนไม่นะ
เอ้ยไม่นะอย่าพึ่งนะเพื่อนเออตายแล้วโอ้
อ้าว
อา
ยดีจังเลยอ่ะ
โอ้ตายตอนจบเลย
ขึ้นไม่ได้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ๊ย พิษมังกรจะตายแล้ว ป๊อปปี้ <chuckles>
เฮ้ยพิษมังกรจะตายแล้วเอาขนมไปไปฉันมีขนมอ๋อเธอกินขนมอยู่โอเค นี่นี่นี่ขนม ไปเราไป The End กันเถอะทุกคนไอไอไอขนมขนมไป
ฮะ
The End กัน เพื่อนฉันว่าฉันฉันว่าฉันเผลอไปมองหน้า พวกมันน่ะพวกมันดูอยากจะขึ้นมาหาเราน่ะ ฉันควรจะ
พวกมัน
วิ่งไล่
รู้สึกยังไงดีและเราจะลง
เปล่า
พวกมัน
ไปหาพวกมันยังไงก่อนดีนะเนี่ย เอา
พวกมันตัวสูงเหมือนเราเลย
มันยังไงวะเนี่ย ฉันไม่กล้าจะลงไปเลยนะเนี่ย เอาไงดีวะเนี่ย ไปอย่างนี้ดีไหมเนี่ย โอ้โห ชึบ
เขาอ้าปากต้อนรับเราด้วย
ชึบ มันเจียมจะงับหัวกระบาลเราแล้วเนี่ย
อืม
โอ้ยน่ากลัวเหลือเกินนะเนี่ย ฉันไม่ได้มาแบบศัตรูเลยโอ้ยมันมาโอ้ยโอ้ยมันมาไม่
ตายเลย
มันบอกขึ้นมาได้มันบอกขึ้นมาได้
นะ มันรับขึ้นมาได้ว้ายเฮ้ยช่วยด้วย มันขึ้นมาทำไมก่อนโอ
ก็ตายกั้นเลยทีเดียว
ยน่ากลัวเหลือเกินโอ้ยมันมาเออฉันฟาดมันลงโอ้ยมันมาอีกแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีสิทธิ์อะไรมีสิทธิ์อะไรขึ้นมาโอ้ย
มันก็ตายกันเลย
อุ้ยอุ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมา โอ้ย ใจคอไม่ดีใจคอไม่ดีหิวด้วยโอ้ย
เราว่า
โอ้ยมันมาอีกแล้วฉันจะไว้แล้ว ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGresS แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ อ๋อ อันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ